สวัสดีค่ะ วันนี้แพรวจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งของที่แพรวซื้อมาจากโลตัสค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ของที่ซื้อมานะคะ สิ่งสำคัญอยู่ที่ของแถมมากกว่าค่ะ เอาเป็นว่ามาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ โยเกิร์ตแพ็คค่ะ แพ็คละ 49 บาท ซึ่งถ้าเราซื้อโยเกิร์ตดัชชี่รสใดก็ได้ 2 แพ็คนี้นะคะ เราก็จะได้ของแถมคือ นี่ค่ะ แก้วน้ำมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์ค่ะจำนวน 1 แก้ว ซึ่งแพลวซื้อมา 4 แพ็ค แพลวก็เลยได้ 2 แก้วนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูลายใกล้ๆนะคะ นี่ตรงหูค่ะ แล้วก็มีหลอด อันนี้ก็คืออีกลายหนึ่ง แล้วก็หูมิกกี้เมาส์ แล้วก็มีหลอด ค่ะ การใช้งานนะคะ แพลวเนี่ยได้ลองเอาใส่น้ำดูนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นค่ะ แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะคะ แล้วก็ลองเขย่าเขย่าดูค่ะ นี่ค่ะ มีน้ำไหลมานิดหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาขวดน้ำมิกกี้เมาส์เนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋าได้โดยที่มีน้ำอยู่นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้กระเป๋าเปียกได้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นของชิ้นที่ 2 ที่แพรวซื้อนะคะ ก็คือแป้งจอร์นสันค่ะ อันนี้เนี่ยซื้อแพ็คคู่ราคา 79 บาทค่ะ ถ้าเราซื้อแบบนี้ 3 แพ็คนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 237 บาท ซึ่งเราก็จะได้รับของแถมค่ะ และนี่ก็คือของแถมจากแป้งจอร์นสันค่ะ เห็นอย่างนี้นี่อาจจะคิดว่าเป็นแค่ตุ๊กตาหัวหมีหรือว่าเป็นแค่หมอนหัวหมีนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหมอนผ้าห่มค่ะ จะมีซิปอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็รูดมันออกมาให้หมดเลย นี่ค่ะ แล้วก็กางออก เราก็จะได้ผ้าห่มที่น่ารักด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือลายข้างในผ้าห่มนะคะ ซึ่งแพลวไม่ได้มีอันเดียวนะคะ แพลวมีถึง 2 อันด้วยกันค่ะ อันนี้เนี่ยแพลวไปเล่นเกมมาได้ค่ะ การเล่นเกมก็ง่ายๆนะคะ ไปเล่นที่บูธแป้งจอร์นสันเลยค่ะ มันจะมีกระดาน magnet นะคะ เป็นรูปเด็กน้อย เราก็แค่ใส่ชุดที่มีคำว่าจอร์นสันแอนด์จอร์นสันให้กับทารกตัวนั้น แล้วก็ได้มาเลยค่ะหมอนผ้าห่ม ลุงนี้ไม่ซื้อแป้งตั้ง 6 อันก็ดีนะคะเนี่ย <laughs> วันนี้ Open Bag Shopping ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ